แหละ
เขาบอกเจ๊
คุณณัฐกันเขาบอก
ดำน้ำเก่ง
เอ้ยไม่จะพูดอย่างนี้นะนี่เขาเอาไปพูดกันเลย
สวัสดีนะคะคุณแซมโฟน
โอ้ยเขาพูดกันเยอะเลยประชาคนตำรวจเนี่ย
พี่นวันสวัสดีนะคะ
สวัสดีลุงปอด้วยจ้า
ทำไมมัน
มันไม่นี่เนาะ นาโนสวัสดีค่ะคุณนาโนสวัสดีนะจ๊ะ
น้ำหมอหันมาทางนี้หน่อยจ้าหนูขอดูแสงหน่อย
จ้าจ้าจ้า ได้จ้าได้
คุณ ทาวิทเหรอบอกว่าให้ป้าต่อสำนวนไทยหน่อยครับ
ต่อสำนวนไทยใช่ไหม
สำนวนไทยเหรอ
ไม่เกี่ยวกันเลย
เจ๊รู้จักสุภาษิตไทยไหม
ได้
อย่ามาพูดเลยนะพระสงฆ์ก็พูดเลยโอ้ยรัตนาไม่ใช่อย่างนี้หรอก
ไม่หนูถามว่าเจ๊ต่อสุภาษิตเป็นไหม
โอ้ไม่ต้องพูดหรอก
อ้าวขอบคุณ CYM นะจ๊ะขอบคุณ CYM
พระสงฆ์พูดกันหมดเลย
พี่โนวันบอกว่าป้าผักบุ้งในกางเกงผมได้เก็บแล้วนะครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
กล้ากินไหมล่ะ
พี่โนวัน
กล้ากินไหมล่ะ
เขาไม่กล้ากินหรอก
หนูก็ว่างั้นแน่
เขาดีแล้ว
เจ๊เขานึกถึงผักบุ้งตรงรากมันหรือเปล่า
แจงทำไมนิสัยแบบนี้
โอ๊ยทำไมไปด่าไว้อย่างนั้นล่ะ
นิสัยไม่ดี
นี่แหละพระรู้เรื่องหมดเลย
18 บวกนางนี่
สวัสดีคิมิโนโตะ
จริงๆเลยพระรู้เรื่องหมด
สวัสดีคุณชอนไม่มานานเลยสวัสดีนะคะโอ้อาจารย์บิ๊กบอกว่าเจ๊ต้อยหน้าขาวจังเลย
เดี๋ยวเป็นไรที่พูดนะ
เดี๋ยวก่อนนะแจงเดี๋ยวพี่ขออนุญาตขยับไฟหน่อยได้ไหม
ได้เลย
เดี๋ยวขอซูมแป๊บหนึ่งแล้วพี่จะ อุ้ยเอา
อุ้ยมาอีกแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
คุณ VR My Gas มาให้สติกเกอร์อีกแล้วหนูเกรงใจครั้งที่แล้วก็ให้เยอะแยะเลยอะครั้งนี้ก็มาให้เยอะอีกแล้วพี่จอยดึงลงมาหรือจะปิด
ดึงลงมา
ระวังระวังรูปพระร่วง เจ๊ทำไมไม่ลุกช่วยเขาแล้วนั่งอึงตึงเลย
อย่าให้ลุกช่วย
โอ้ยเขาเรียบร้อย
ฉันทำเองฉันสบายใจกว่า
หนูก็ว่างั้นน่ะ
โอ้ยเดี๋ยว
เป็นไงสว่างไหมแจง
พี่ฟ้าตะวันบอกว่า
ฮะ
ตอนแรกคิดว่าเจ๊ปากโจเจอโดนพึ่งต่อยแน่ๆ
ฉันสุขใจสุขกายสบายใจดี
นี่
นี่
เป็นยังไงพี่ฟ้าตะวัน
โอ้ยพระพูดถึงหมดเลย
โอ
สุขกายส้บายใจดีนะจ๊ะ
โอ้โอ้ พี่โนดคุยเรื่อยเลย
น้องฟิล์มสวัสดีจ้าคุณโอภาสสวัสดีนะคะ
พี่จอยคุณวีอาร์ไมแก๊สกดไม่หยุดเลยอ่ะ
เจ๊น้ำหมอ
หนูเกรงใจคุณ
จ๋าจ๋า
อุ้ยสวัสดีก่อนตอนนี้สิ
เอาสวัสดีก่อนอ๋อ
น้ำหมอตอนนี้สองเครื่องนี้มีคนดูน้ำหมอเป็นร้อยคนแล้วเรามาสวัสดีกันหน่อยไหม
ทำไมดูเยอะจริงๆนะ
เขาเกลียดไง
เรื่องของกู พูดอย่างนี้นะอย่างนี้ไม่อ่านหรอก
โอ้ นะสวัสดีก่อนไม่ต้องไปสนใจคนมาดูเพราะรัก
โอ้จ้าจ้าจ้า โอ้
ใช
ดีมากเลยเธอ
่ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีทุกๆคนค่ะที่เป็นเลิศในชีวิตนี้เราดีใจมากๆเลยเรารัตนาหอเล
โอ
โอ้เธอก็ดีนะ
้
พี่พูดบอกว่าพอไม่ได้ก็หันไปคอน้องแจงแก้เขินใช่ไหมป้าต้อยใช่
ใช่
เวลาเขาเขินเขาร้องอะไรไม่ได้เขาก็จะไปพานแจงค่ะเป็นเรื่องธรรมชาตินะจ๊ะ
สวัสดีคุณรัชนีกรด้วยนะจ๊ะเจ๊ขอบคุณคุณ VR My Gas ให้หน่อยสิกดรัวๆไม่หยุดเลยอ่ะพี่จอย
น้ำหมอจ๋าขอบคุณคุณ
จ้า
VR My Gas หน่อยจ้า
ขอบคุณมากๆนะคะคุณวีอาร์ไมแก๊สขอให้เป็นพิเศษในชีวิตเลยมีอะไรขอให้ดีเลิศค่ะ
โอ้โห
นี่แหละพระจะ
ขอให้เจริญเจริญใช่ไหม
กำมือหนุน อ๋อใช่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 
สวัสดี CEO ทางรถไฟผมชื่อปอบอกว่าป้า
ทำไม
สวัสดี
ไม่สวัสดีแล้วพอปากเธอเป็นยังไงมีทุกคนรู้
เขาทักเจ๊นะ
ไม่มาทักหรอกเจ๊จุกเจ้าหนาพูดกับหมดเลยกับเธอกับเราอ่ะ
คุณน้องฟิล์มถามว่าอายุเท่าไหร่ครับน้อง
20 กว่า
20 กว่ากัน
โอ้โห
โอ้ยถามสิ่งนี้ดี
คุณชอนบอกว่าขอ F สร้อยป้ารัตนาแบบฟรีๆได้ไหมจ๊ะ
แล้วไม่ขอฟรีละ
เขาขอฟรีได้ไหมล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวฉันให้ฟรีๆไม่ต้องขอฟรีหรอก
สวัสดีคุณสุทีน่าอุ๊ยไอศครีมบอกว่าอะไรป่ะ
พารู้เรื่องหมด
ฮะ
หน้าป้าเหมือนมิกกี้เมาส์เลยอ่ะ
เรื่องของกู
อุ๊ย
จะหน้าเหมือนอะไรก็เรื่องของเราเขาว่า
ว่าเขาไม่ได้นะ
นี่
นะเขาว่านะ
โอ้ดีว่าอย่างนี้ปากเลิศ
พี่จอย พี่ต่อยอีซี่บอกว่าป่ะ แวบเข้าไปดูในช่อง YouTube ภาพไม่ค่อยชัดป้าดูขำๆน่ากลัวอ่ะ
โอ้กูจะให้น่ากลัวเลย
น่าไม่น่ากลัวหรอก
โอ้ยคนนี้เขาดีเลิศนะ
พี่ธนงศักดิ์สวัสดีค่ะบอกวันนี้ป๊อปคอร์นดังใช่ไหมพี่หนูรีหลายรอบจนไม่รู้จะรียังไงแล้วอ่ะ
โอ้บ้านเราอะ
สวัสดีครูอันนามาดามแซกตองสิไม่ใช่ชอยสวัสดีนะจ๊ะขอบคุณคุณ VR My Gas นะจ๊ะที่เอ็นดูเจ๊กดสติกเกอร์ให้เจ๊แบบรัวๆเลยนะหนูขอบคุณมากๆจริงๆ
ขอบคุณมากนะ เกรงใจมากเลยนะ
โอ้เขาก็ดีมากเลยเนาะ
โอ้เขาส่งของขวัญให้เจ๊เยอะเลยอ่ะเจ
เหรอทำไมดีงั้นล่ะเนาะ
๊ โอ้หนูเกรงใจอ่ะ
กูจะสวดให้
เขาเนี่ยเขาบอกของขวัญให้ป้ารัตนาหนูเขาส่ง
ทำไม เป็นอย่างนั้นล่ะเนาะ
โอ้ เขาส่งมาเยอะไปอ่ะ
ขอขอบคุณมากๆเลยจะสวดจริงๆเลย
โอ้ จ๋าข้าวยำพันล้านถามว่าป้ารัตนาใช้ลิปสติกเบอร์อะไรคะสวยอย่างแรง
ทำไม
บอกไปว่าอันนี้เป็นล็อตต่อไปอันแน
เออด่ีที่จะพูดอย่างนี้ดี
แน่
คือล็อตแรกยังไม่ได้ขายนะเตรียมล็อตต่อไปแล้วอะ
มากเลย โอ้แล้วต่อไปชอบไหมล่ะ
มันน่า
ขอบ
ชอบไหมล่ะ
ชอบไหมล่ะ
ชอบไหม
เออพี่โนดอะเขาสั่งไว้เลย
คุณอิงบอกว่ากดจนมึงอีกแล้ว
หงิกไปสิ
อุ้ยขอบคุณนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวเขาพูดกันที่ถึงที่บ้านหมดเลย
ยังไงต้องขออภัยสำหรับ ช่องแดงนะคะที่วันนี้
ป๊อปคอร์นใช่ไหม
มันป๊อปคอร์นใช่ไหมต้องขออภัยจริงๆนะพี่เอกบอกให้ขยับเข้าไปใกล้ๆนะเผื่อจะดีขึ้น ลองดูนะคะดีไหมล่ะ
โมจิบอกโมจิบอกว่าอะไรป่ะไปหาเก็บเหรียญมาเปป้าดีกว่าโอ้ยน่า
โอ้ย
มึงมาขาเก็บกูสิมึงมีสิทธิ์เหรอ
รัก
ไม่ใช่เขาจะเก็บที่อื่นมาให้นะ
โอ้นั่นเลยเก็บทำไมล่ะ
เขารักนะเขาจะเอามาให้นะไง
อ้าว
โอเคโอเคถ้าเป็นอย่างนี้นี่
ที่ ดีดีเลย
ตองบอกว่าเสื้อยังขายไม่หมดเลยมันจะขายลิป
ไม่หมดก็ไม่ต้องขาย
จะขายลิปอีกแล้ว
เอ้ยอย่าพูดเลยนะมันเป็นความจริงนี้ได้ที่ไหนแล้วเราเรื่องดีหมดเลย
ลูกตาลบอกรักป้ารัตนาค่ะลูกตาลบอกรักมาก
ใครพูด โอ้ดีแล้วให้รักเถอะ
ตาลไปรักทำไม
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
หนูอิจฉา สวัสดีนะคะ คุณณัฐวุฒิ
เธอดีนะเธอเป็นคนดี
คุณสมาร์ทคราฟนะคะ คุณน้ำใจนะคะ พี่เอกสวัสดีค่ะ
โจโจ้บอกว่าน้ำหมอสร้อยผมเมื่อไหร่จะคืน
ไม่คืน
อ้าวตกลงของใครอ่ะ
บ้าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้ยเรายังไม่รู้ว่าของใครมาถามอย่างเงี้ยโอ้ยเขารู้เมื่อไหร่มึงตัว
เออ
ถึงเขาก็จะจับหมดเลย
พี่นีบอกว่าป้า
ทำไม
ยืมตังค์หน่อย
กูไม่ให้
จบไหมพี่นี
ดูนี่ดูนี่
เออ
อยู่ๆมายืมตังค์
โอ้เจไม่ให้ก็จบ
โอ้ใช่ดี
สวัสดีพี่ตุ๋ยล้อหมุนลุงธงบอกว่าป้าใส่ทองปลอมถอดเลยครับมันจะคันคอ
โอ้
เรื่องของกู
ว้า
เนาะเจเนาะเออ
โอ้ใครก็มาพูดอย่างนี้ล่ะ
โหแจงฟิล์มพูดซะพี่เสียใจเลยบอกว่าจริงครับกล้อง YouTube ทำร้ายป้าปากอย่างดำ
โอ
ฟิล์ม้ตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง
ย จริงเหรอ
ขอบคุณน้องลูก
สวัสดีพี่สุมาลีวัยรุ่นสร้างตัวเห็นได้ไงเขาบอกว่าแคปผ้าอ้อมหน่อย
ขอบคุณ มันคือความลับของเจ๊เห็นหนอไหนอะทำไมเห็นน่ะ
มันเห็นไม่เห็นซะหน่อย
เขาเรียกว่าผ้ารอง
ผ้ารองจ้ะ
ผ้าเขาเรียกผ้ารอง
อ้าว
ผ้ารองผ้าปูที่นอนใช่ไหม
วัยรุ่นสร้างตัวแคปนะ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 แค
ไม่ต้องมา สวดอย่างนี้เลยคนเขาก็ฟัง
ปยัง
พอแล้วเขาเห็นแล้ว
แคปแล้วนะ
คนฟังอย่างนี้เขาเปรียบปืนไว้เลย
สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะน้องลูกตาลสำหรับ super sticker นะน้องลูกตาลถามว่าวันนี้รักตาลไหมคะป้า
รักใครอะ
น้องลูกตาลน่ะเขาเปย์สติกเกอร์นะอีกแล้วรักเขาไหม
รักรักรัก
โอ้
โอ้ยรักรักรักเบิ้ลด้วยนะโอ้
ยรักรักรัก พี่ฟ้า
ไม่ได้เบิร์นหรอกพูดเรื่องแค่เรื่องจริง
อ๋อ
พี่ฟ้าตะวันเมื่อวานพี่ฟ้าตะวันไม่ได้เข้ามาใช่ไหมพี่ฟ้าตะวันเลยไม่เห็นลิปสติก
อ๋อไม่เห็นไม่ได้ดูใช่
แซดบายรัตนาโยลดาด้วยเมื่อกี้โยลดาก็บอกโยลดาไม่เห็นโหเมื่อวานสีสวยมาก
อ๋อ อ๋อ นี่จะให้ดูได้ไหมว่า
ทาได้ไหม
นี่ไม่ได้ล้างแล้วยังไม่ออกเลยอ่ะ
ใช่ หนูก็ล้างแล้ว
มันไม่ออก
มันเนี่ยมันจะเหลือนี่เห็นไหม
มันยังอยู่
นี่
สวัสดีนะคะคุณสเตฟานนะคะบอกว่าเจ๊กินหมากมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ค่อยกิน
พี่ตีห่าบอกเจ๊ถ้าผมก็รักเจ๊เหมือนกันขอยืมตังค์500ได้ไหม
<laughs> โอเค ทำไมดิมเยอะอะไรเงี้ย
โอ้ยืมเยอะ
โอ้ย
ยังไม่เยอ
ไปเลย
แล้วมีเยอะจะให้เยอะ
ะ
โอ้ยทำไม
โอ้ย
จริง
ใจดี
ใจเราเป็นอย่างนี้นะนึกถึงเธออ่ะ
โอ้
โอ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเอาลิปส้ติกมาลองทา
พี่โนดคุยกับเราหมดเลย
ได้ โอ้ย
พี่โนดบอกเอาเรื่อง
แจ้ง เมื่อกี้เขาจะขอคำพังเพยใช่ไหม
ใช่ใช่
คำพังเพยให้หน่อย
คำพังเพยเจ๊รู้จักคำพังเพยใช่ไหม
กูไม่พูดกับมึงหรอก
อ้าว
โอ้ยพระสงฆ์คุยกับเราเยอะเลย
โอ้พี่มาลีมิดมาแบบรัวๆเลยหนูบล็อกไม่ทันเลยอ่ะ
พระสงฆ์คุยเยอะ
แต่ดีแล้วเพราะว่ามีสติกเกอร์ของคุณ
เลยเยอะเลย
VR My Gas มันดันเบนขึ้นไปคนก็คือมันก็จะไม่ทันเห็นไงขอบคุณคุณ VR My Gas ด้วยนะจ๊ะที่ช่วยอีกทางหนึ่งนะจ๊ะ
เดี๋ยวมาอันตราย
พี่ฟ้าตะวันรับแป๊บนึงนะพี่จอยกำลังไปหยิบให้
แจงถ้าที่พี่บอกไว้ไงว่า ถ้ามีคนมาไอเนี่ย มาว่าหรือมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เขาพิมพ์แพลตฟอร์มอื่นแล้วพอดีว่ามันยังไม่ทันขึ้นหรอกคุณ
อ๋อ
VR My Gas เขาส่งสติกเกอร์เยอะมันเลยดันออกไปหมดเลยไง
ดันออกหมดเลยสมน้ำหน้าไป
ใช่สมน้ำหน้า
โอเคสวัสดีสกอร์เปีย นถามว่าเจ๊แอบกินไก่มาเหรอ
ใคร
สกอร์เปียนถามเจ๊แอบกินไก่มาเหรอ
ไก่ใครแล้วไม่เคยไปนั่งกิน
อ๋อเราไม่เคยเลยโน่
โอ้ยทำไมพูดอย่างนี้เนาะโอ้ย
โอ้เจ๊รู้จักคำพังเพยไหมเขาถาม
รู้จัก
อุ้ยรู้จัก
เขาเรียนมา
ตำรวจเขาสอน
น้าหมออายุเท่าไหร่
20 กว่า
เรียนอยู่ชั้นอะไรตอนนี้
ป .4
ป .4 ซ้ำชั้น
ป.4 สามชั้นกี่ปีแล้วเนี่ย
เรื่องของกู
อ๋อเรื่องของกู
จบนะจบนะน้าหมอเอาสร้อยออกมา
ปากแน่
น้าหมอจ๋าน้าหมอเอาสร้อยออกมา
หายแน่อยู่แล้ว โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเราจะเล่นคำพังเพยเดี๋ยวดูก่อนว่าเจ๊จะจำได้ไหมรำไม่ดี
ออกมาเลย เล่นเหรอ
เจ๊เขาถามมารำไม่ดี
กูไม่พูด
น้าหมอบอกไปเดี๋ยวเขาหาว่าเราเรียนไม่จบบอกไปเลยรำไม่ดี
โทษไปโทษก่อน
อุ้ยไก่เห็นตีนงู
มึงจะเห็นนมไก่
เฮ้ยกำขี้
มึงอย่ากำตด
เฮ้ยหมา
อย่าโกนบ้าตากทำกด
หมาเห่า
ไม่ต้องแห้งอีบ้าบอกเขาแตก
ช้างตายทั้งตัว
เอาตายเลย
ไม่ใช่
ช้างตายทั้ง
โอ้ย
ช้างตายทั้ง
ตัว
มึงจะมาห้าวพวกกูเลยนะกู
ตัว
น้ำ
เป็นลูกพ่อสถานแม่สะอิง
ช้างตายทั้งตัว
ช้างตายทั้งตัว
อย่าเอาโบไปปิด
เฮ้ย
โอ้ยเก่งอ่ะ
โอ้ยเธอดีเธอดี
กำ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ลูกไก่อยู่ใน
กำมือ
รักวัวให้ผูกรักลูก
ให้ตี
คอยชั่ว
เก่งเก่งเก่งปิดทองหลัง
หลังพระ
หนีเสือปะ
จระเข้
เฮ้ยทำไมเก่งอ่ะเดี๋ยวต้องให้รางวัลไม่ได้
เฮ้ย
โอ้
แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ยจำจะถูกเลยอ่ะจะพูด
ต้องให้รางวัลต้องให้รางวัล
ถูกต้องหมดเลย
รักวัวให้ผูก
โอ้ยกูไม่พูดกับมึงแล้ว
รักลูกให้
อย่าพูดนะ
น้าหมอรักวัวให้ผูกรักลูกให้
ให้ตี กูจะตบมึง
เอามาตบหนูทำไมอ่ะ
เอ้ย
หุยน้าหมอ
เขาพูดกันหมดเลย
ดินพอกดินพอก
เฮ้ยพี่นุชอะไรจะมากันหมดเลยหางหมู
น้าหมอดินพอกอะไร
โอ
นี่น้าหมอ้
ย
จ๋า
คุณจันหรือแลลังหลังแบบบอกว่าวันนี้มีโชว์ลิงเหรอเขาว่าเจ๊เป็นลิงอ่ะ
ใคร โอ้ยไอ้บ้าพูดอย่างนั้นเลยเดี๋ยวมันก็เป็นลิงหรอก
ใช่ใช่
โอ้ยพูดอย่างเงี้ยพระรู้เรื่องหมดเลย
พี่ธีรศักดิ์บอกว่า ตอนนี้เริ่มสับสนแล้วว่าจะรักเจ๊ดีหรือจะกลัวเจ๊ดีเพราะเจ๊น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ใครพูด
พี่ธีรศักดิ์บอก
ไม่ต้องพูดหรอกไม่มีปัญญา
ว้า ห้ามพูดแบบนี้
โอ้ยมาว่าเราอย่างนี้ไม่ได้หรอก
สวัสดีคุณแบงค์นะคะ
เขารู้หมดในบ้านนี้อยู่ใครใครใคร
อุ้ยขอบคุณคุณ VR My Gas
มั่งใครมั่งก็รู้บุคคลหมดเลย
กดไม่หยุดเลยคุณ VR My Gas ขอบคุณนะจ๊ะสวัสดีคุณเติ้ลเพชรรัตน์นะจ๊ะเจ๊
อะไร
จัง
โอ้ยพูดจาอย่างนี้
สวัสดีนะคะคุณดวงสุดาน้องมานบุรพาสวัสดีจ้าเขาบอกเจ๊ถอยหลังขยับไปติดกำแพงหน่อยน่า
คนอื่นก็พูดเพราะกันหมดเลย
หนูก็ว่า
กลัวเหลือเกิน
ทำไมอ่ะ
เขาบอกเจ๊น่ากลัวเขา
ใครพูดน่ากลัว
มานบุรพาบอกเจ๊น่ากลัว
อุ้ย โอ้ยทีหลังนะกูไม่ต้องมานะ
<laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไล่แล้วหนึ่งไล่แล้วหนึ่ง
โอ้ยเขาว่าเธออย่าเป็นอย่างนี้
เขาว่านะว่านะน่ากลัว
โอ้ยไอ้บ้าบอกเขาแตกมึงน่ากลัวมึงก็ไม่อยากใกล้กูเลย
หนูเก่งเองจับบอกโอ้โหสร้อยเส้นใหญ่เลยนะ
เรื่องของกู
โอ้จริงพี่มาลี
โอ้ยพี่โนพี่ดนัยพี่ศักดินทั้งนั้นเลย
วันนี้เยอะแต่โชคดีนะที่คุณ VR My Gas อะเขากดสติกเกอร์รวมมันเลยดัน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 ออกไปอะขอบคุณมากเลยขอบสวัสดีคุณสาวคุณตุ๊ตู่นะจ๊ะ
ดันออกไปเลย
คุณมณีวันบอกว่าฟันหายไปไหนหมด
ของกูไม่หายมึงอะหาย
ไม่เจ๊ฟันหายไปไหนหมด
ตรงไหนหายล่ะ
เนี่ย
โอ้ยมึงอย่ามาชี้อย่างนี้เลย
งอ
จริงเหรอเจ๊ฟันหายจริงเหรอ
โอ้ย อีบ้าบอกเขาแตก
เออพูดไปเรื่อย
ขออนุญาตนะ
โอ้ยอย่าไป
เปื่อย
จ๊ะ
ว่าเขานะเขาอยู่บ้านเขา
ยัง
Welcome back นะคะพี่ซัน
อยู่ดี
ตำน้ำพริก
มึงอะละลายแม่น้ำ
เฮ้ยเขารู้ได้ไงอะพี่จอย
เขาเก่งเขาเรียนมา
มึงก็จะตาย
กิ้งก่าได้
ดูดิดูดิ
ไม่เอาไม่พูดตายไม่ให้คนอื่นตายนะหมอ
กิ้งก่าได้อะไรเจ๊
แล้วหมอบอกไปกิ้งก่าได้อะไร
ได้กระมือ
อ๋อ
เออ
น้ำรถ
น้ำลดอะไร
น้ำรถ
ภูเขา
เออน้ำขึ้นให้รีบ
ตัก
เออน้ำลดต่อ
เฮ้ย หมารถติง
หมาลดติ่ง <laughs> เก่งมากน้ำลดต่อหมาลดติ่งเก่งมากเก่งมาก
ลินลินถามว่าโอ้โห
โอ้ยบ้านเรามีคนดูแลมันเลย
ลินลินบอกเจ๊
ทำไม
ทาปากอะไรขนาดนั้นน่ะ
เรื่องของกู
เรื่องของกูนะ
โอ้ยอยู่มาถามอย่างนี้เดี๋ยวมึงอะคนเขาเอาไปพูดกันหมดเลย
ฟิชโชสวัสดีมิชโช
เขารู้ตัวดีหมด
หนูเก่งเองจับบอกว่ารักป้านะ
กูไม่รักมึงอะ
แม่
คมสันบอกว่า
คนนี้สิเขาดีมากเลย
คมสันบอกว่าจัดมาด่าหนักๆเลยครับผมชอบ อ้าว
สวัสดีเจเจ ตั้มบอกซานต้าหลวงพี่แจ๊ดคิดถึงป้ารัตนา
ไม่ต้องคิดถึงหรอก
ใจเย็นใจเย็น
แหมเจ๊แต่เจ๊ไปเจอซานต้านะเจ๊จับมือเขาใหญ่เลยน
ใจ
ปากอย่างมึงอะเหรอ
ะ โอ
คนนี้กู
อ๋อซันต้าฝาก
้
ไม่ชอบเลย
ความคิดถึงมาเหรอฝากใครมา
ใช่ ฝากคุณอะไรเมื่อกี้ไม่กล้าจับพี่คุณตั้มพี่ไม่ค่อยจะกล้าจับโทรศัพท์เลยเดี๋ยวมันคองอกแงกงอกแงกตั้มบอกว่า
เดี๋ยวมากันหมด
อ๋อ
ซานต้าหลวงพี่เจ๊ฝากคิดถึงป้ารัตนา
โห
กูไม่คิดถึงมึง
เอ้ยไม่ใช่
แต่หนูคิดถึง
เอ้ยต้องพูดแล้ว